Say hi ครับผม <laughs> โอ้โห คือมุมกล้องตรงนี้คือไม่ได้เลยเหมือนผีมาก โอเค เราอยู่กับเกม KENA Bridge of Spirits อีกแล้วนะครับผมใน อี พี ที่ ห้า นะครับผม มา อ่า อี พี ที่แล้วนะครับ เราได้ทำการได้ตะเกียงนะครับ หรือว่าโคมไฟไม่รู้อะของทาโร่มา อ่ะ เราจะไปทำการปลดปล่อยเขานะครับผม อันดับแรกเราต้องออกจากที่นี่ก่อนใช่ไหม โอเค ไปกันเลยครับ น่าจะต้องขึ้นตรงนี้แหละ ลอดๆไปนะครับ อื้อหือ เสียงมันดังเกินไปหรือเปล่านี่ไม่ทราบ ขึ้นเลย มันปีนง่ายไปไหมเนี่ย <laughs> อันนี้ผมได้ไปปรับภาพมาแล้วก็ อ่า คิดว่ามันจะดีกว่าเดิมนะครับผม เพราะก่อนหน้านี้ผม อ่า ไม่ค่อยได้เล่น เฮ้ย ขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้อง double jump โอ้โห ไม่ค่อยได้เล่นก็เลยแบบลืมวิธีการปรับภาพไปนะครับ <laughs> อี พี ที่แล้วก็เลยแบบภาพแตกๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะ แล้วก็แตกอย่างเดียวไม่พอกระตุกด้วย โอ้โห อันนี้คือสายฝนมาแบบเป็นหยดๆเลย อุ้ย ตกใจ เอ้า ซับไม่ขึ้น คำบรรยายเราไปไหนครับเนี่ย ทาโร่แบบเรียกเบนิซายา หรือว่า อ่า คือ มันไม่ต้องมีซับ <laughs> โอเค ผมไปปรับปุ่มมานิดหน่อย โอเค ต่อเลย พอดีว่าครั้งที่แล้วนะครับผม ตัวอะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนเราสั่งน้องไปทำอะไรสักอย่างไว้นี่ว่า ไปหยิบตัวนี้มา แล้วเราต้องไปวางไว้ไหนอะ <laughs> วางไว้ตรงไหนอะ สงสัยตรงนี้แน่เลย เนี่ย มันเรืองแสงอยู่ครับ อ่า ใช่เลย มาเลยครับ โอ้ พอฝนเยอะนี่แบบว่าเริ่มมีอาการนะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ไหวอยู่ เรียบร้อยครับ เกิดอะไรขึ้นตรงนี้ อ๋อ ต้องยิง มาเลย ตูม ทางไหนอีก ตรงนั้น เออ ต่อเนื่อง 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 ตามไป เอาขอนไม้นี่หว่า <laughs> อุ๊ย ยิงผ่านตรงนี้ได้ไหมอะ ทันไหม อึ๊บ มีอีกเหรอ มีอีก ไปทางไหน ทางนู้น อ๋อ มองไม่เห็นครับ โทษที โทษที อ๋อ อยู่ไกลด้วย โอ้ย ป้าบทันไหมเนี่ย แล้วไปทางนู้นด้วย ไกลมาก อุ๊ย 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 ทันไหมเนี่ย ทันไหม อยู่ตรงไหนอะ ตรงนั้น ป้าบ ต้องเสร็จแล้วแหละ ยังไม่เสร็จอีก เอาแล้วเราจะไปยังไงอะ พี่ <laughs> เราจะไปยังไงครับ เราต้องตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้ อ๋อ มันวนมาตรงนี้ โอ้ย ก็เกือบแล้ว <laughs> เกือบแห้งแล้ว เรียบร้อย โอ้ สว่างขึ้นทันทีเลย เมื่อกี้ฝนตกอยู่ เกินไปมุ้ยเนี่ย
I found Taro's lantern.
โอเค โอ้อยู่ๆ
He must have lost it searching for the children.
ก็ วาร์ปมาเลย ข้าเจอตะเกียงของทาโร่นะครับ เขาคงทำหายตอนตามหาเด็ก
Bring the relics to the fallen tree.
ๆ อ่า นำ เครื่องรางไปยังต้นไม้ผู้ล่วง
It's time to help Taro find peace.
ลับ แล้วก็ช่วยทาโร่ให้เขากลับ เอ้ย ให้ ให้เขาพบกับความสงบนะครับ เมื่อกี้คุณซูรูแบบวาร์ปมาเลยอะ ตกใจ <laughs> แล้วต้นไม้ที่พูดถึงนี่คือที่ไหนครับ ต้นไม้ผู้ร่วงรับ ล่วงลับ <laughs> อ๋อ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่ใช่ไหม อ๋อ นี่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  แสดงว่าเราต้องวาร์ปไปตรงนี้ครับ ไปหาที่วาร์ปกันดีกว่าเรา ว่าแต่ที่วาร์ปอยู่ไหน <laughs> ออกตรงไปเรื่อยๆ ที่จริงเราสามารถตรงไปเลย ได้เลย อ่ะ ได้ได้ได้ เดินไปก็ได้ครับ ทุกคน เฮ้ย มี มีกล้อง มีกล้อง เรียบร้อย ได้อะไรมาเนี่ย เหมือนของประดับน้องนะ ป่ะ ได้ลูกสนมา <laughs> เดี๋ยวค่อยไปประดับให้น้องแล้วกัน เนี่ยเราสามารถตรงไปตรงนี้ได้เลย ของเราไม่ตกตายใช่ไหม เฮ้ย ตรงนี้มีสีแดงๆ เราสามารถเก็บอีกได้ไหมเนี่ย เปิดหีบอีกครั้งก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่า <laughs> เราเปิดไปแล้ว โอ้โห จำได้ว่าแถวนี้มันจะมี อ่า มันจะมีที่วาร์ปครับ ไปไปไปตรงตรงไป ตรงนี้น้องรอดเก็บแล้วเรียบร้อย แล้วตรงไปอีกนิดนึงมันจะมีที่วาร์ปให้เรา เราก็สามารถไปวาร์ปตรงนี้ได้ นี่ไง teleport อ่า แล้วเราก็วาร์ปไปแถวแถว แถวแถว <laughs> แถวแถวนี้แล้วกัน เอ้ย ไม่ได้ ต้องตรงนี้ ป่าที่ถูกลืมเลือน โอเค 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 วาร์ปแล้วครับ มาแล้ว โอ้โห ลืมเลือนจัด เราตรงไปถูกไหม ไม่ถูกนี่ ใช่ไหม เราหันหน้าผิดด้าน เออ ต้อง ต้องกลับไป <laughs> อ๋อ หลงทางแล้วครับทุกคน เปิดประตูให้หน่อยครับผม Open the gate แล้วไปไหนซ้ายขวา ต้องขอดูแมปนิดนึง เพราะผมจำไม่ได้ เขาบอกว่าให้มาตรงนี้ได้ นี่ไง โอ้ต้องเจอบอสไฟใหญ่แน่นอนอะตรงเนี้ย <laughs> นี่ไง ต้นไม้ ไม่นะ เราต้องโดนแน่เลย น้องขอกำลังใจหน่อยครับ
I'm going to help Taro now, but it's not safe for you here.
อ่าข้ากำลังจะ ช่วย
Go with Mister Rusu.
ทาโร่ แต่ มันไม่ปลอดภัยที่
I'll find you when Taro is free.
อยู่ที่นี่ โอเค ให้ไปกับคุณซูรูนะ เดี๋ยวข้าจะไปกระทืบทาโร่เอง
Be careful, Kena.
<laughs> Be careful ด้วยนะ คีน่าก็คือระวังตัวนั่นเอง โอเคครับ เราต้องคุยกับคุณซูรูไหม ไม่ต้องเนาะ โอ้ตื่นเต้นอะ ผมต้องโดนกระทืบแน่เลยอะ <laughs> ยังไม่พร้อมเด้อ เฮ้ย ว่าจะกด up skill ฮัลโหล ลืม โอเค นั่งยานแล้วครับผม เคน่ายานทิพย์ แล้วมีเครื่องรางกี่อันเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อืม อุ้ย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 สั่นสั่น ไม่นะทาโร่ เรารู้ <laughs> รู้เลย ต้องโดนกระทืบแน่นอน มาแล้วว่ะ โอ้ เอาแล้ว อโพโลไกส์ อลังการจัด บิวเกินพี่ สยองเหมือนกันนะเนี่ย แย่แล้ว โอเค ได้ผลไหม โอ้โห ฟ้ามืดกับข้องบโดนเลยอันเนี้ย <laughs> ไม่ได้ ฝนตกนี่ไม่ใช่ลางดีเท่าไหร่ เอ้า ทาโร่มาแล้ว ฮัลโหล ทาโร่ โอ้โห หิวข้าวไหมนะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย แย่ แย่มาก My God โอ้โห อุ้ย มันน่ากลัวว่ะ พี่ แล้วผมจะสู้ยังไง ยังไม่พร้อม My God ไม่พร้อมรับสิ่งนี้เลย ฮัลโหล โอ้โห เหมือนมันจะมี เฮ้ย ใจเย็นพี่ อุ้ยอุ้ยเหมือนต้องกีตะเกียงนะ เออ โอ้โห โคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลย โคตรน่ากลัวเลย อย่าทำอย่างนี้ ขอ ขอ โดนไหม ไม่โดนครับ โอ้โห วิ่งใส่เขาทำไมเนี่ย <laughs> นี่ไง อุ้ย เหมือนจะหลบได้อยู่ อุ๊ย ถ้า ถ้า ถ้าเล่นดีๆเราก็หลบ หลบได้อยู่นะ หลบหนึ่ง โอ้โห เออ หลบสองมา ดีมาก น้องล็อตครับ ไหลแตก อืม เออ มาดิ ใส่เลย ใส่เลย เฮ้ย ไม่โดนด้วย อืม รอแป๊บ รอแป๊บ วิ่ง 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 หลบ หลบ แล้วก็ โฟกัส ผมมันเอาขามาบังอะ เออ เอาขามาบังครับ ใจเย็น ใจเย็น เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เลือดเราน้อย เลือด โอ้โห โอ้ย ดีนะได้เลือดคืน <laughs> ได้เลือดคืนแบบเต็มมาก เมื่อกี้ อย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้มันไม่ดีนะเพื่อน มาเลยขอโฟกัสหน่อยอันนี้แตกอุ๊ยวิ่งเร็วอ่ะ มันวิ่งเร็วครับ มันวิ่งเร็วครับ วิ่งเร็วแล้วไงโอ้โหไม่โดนด้วย แตกอุ๊ยหลบไม่ทัน มันไม่ดีไม่ดีเลยไม่ดีไม่งาม ไม่ดีไม่งาม อืมมองไม่เห็นแล้วนะ <laughs> มองไม่รู้เรื่องแล้ว หลบมาโอ้โหกดไม่ทัน นี่ไงนี่ไง จากโดนนี้เหรอ Rod Hammer ไป นี่เต็มเต็มเอาซ้ำอีกดิเอาซ้ำอีกโอ้โหเจ็บเจ็บ เจ็บ เอ้ยโหโหพี่ก็เดือดเกินเดือดเกินเอ้ยมี combo ด้วยโอ้โหวิ่งไปใส่เลยเต็มเต็ม เอาดีเอาดี ต้องหาหาวิธีตีเติมเลือดครับ ทุกคน ผมว่าต้องโฟกัส ต้องโฟกัสแล้วแหละตรงเนี้ยเต็มเป้าโอ้โห เออโอ้โหฮิตสุดท้ายน้องรถน้องรถต้องช่วยนะน้องรถต้องช่วยเอ้ยกดผิดด้วย <laughs> ช่วยด้วย เนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวนักหลบทันเดี๋ยวนักหลบทัน ไปตรงไหนเนี่ย โดนไหมเต็มเต็มโอ้ยขอบคุณนะเล็งตั้งนานอืมเอามันดิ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 หลบมาโอ้โหเราหลบอยู่นะแต่มันหลบไม่ทันอ่ะทุกคน อือ แล้วก็ทุบหน้าไปทุบหน้ามา มันจะกระทืบเราแหละเออ อาศัยจังหวะหลบแบบนี้น้องรถทำงานดิ อยู่ตรงไหนเนี่ย <laughs> ไม่กล้าใช้ Rod Hammer กลัวไม่โดนอือ อืออุ๊ยกวาดกวาดหนักเกินพี่เอ๋ย กวาดหนักเกิน มานี่ดิ มานี่ดิ <laughs> จังหวะนี้เราว่าต้องต้องเอ้ยอุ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 ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่าโอ้โห my god หาเลือดด่วนเลยเลือดด่วนเลยอันนี้น้องรถช่วยด้วยมาเลยครับ เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันมาแล้วมันมา <laughs> มันจะมากอดอย่างเดียวเลยไอเนี้ยอย่า ตะเกียงอยู่ไหนโอ้โห ซัดเลย หลบมาไม่โดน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 อุ้ย ยังโดนอีกเหรอ ยังโดนอีกเหรอ เหลือเลือดหลอดสุดท้ายแล้วอะน้องรอสช่วยด้วย มาเลยอันนี้ไม่กลัวแล้วโว้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไรโอ้ยมันมาได้ไงเนี่ย <laughs> ตั้งรอเลยตั้งรอเลย ต้องโดนแล้วแหละนี่ไง เออล่วงเลยแตกซะตีตี ตีโอ้โหไม่โดน เออ มาปิดฉากน้องล็อต hammer โดนไหมล่ะโอ้เต็มเต็ม โอ้ย เอ้าไม่ตายฮัลโหลนึกว่าตายแล้วเอาตายแล้วนี่หว่า <laughs> น้องล็อต ช่วยด้วย โอ้ยจะหมดพลังเอา เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องใช้คลื่นพลังด้วย เออ เอาดิ โอ้ย เหนื่อยอ่ะ ทุกคน เปิดมาผมก็โดนเลยเหรอ โอ้ ผมแบบ โคตรกลัว โคตรน่ากลัว เมื่อกี้ ทาโร่ เป็นไรบ้างลูก โอเคใช่ไหม ไม่กระทืบเราใช่ไหม <laughs> ไม่กระทืบเราแล้วใช่ไหม โอ้โห ลิ้นพันแล้วเนี่ย ในที่สุด
The sickness that took our parents was spreading through the village.
โลกชั่วร้าย ที่พรากพ่อแม่ได้กระจายไปทั่ว
Spirits of the forest, walk with our people.
วิญญาณของป่าอยู่ข้างคนของเรา
Guide them on their journey to the mountain shrine.
นำทางพวกเขาไปสู่สถานบูชาแห่งภูเขา
Food was running low.
อืม อาหารเหลือไม่มาก
Everyone was scared.
ทุกคนหวาดกลัว
I never felt so helpless.
ข้าไม่เคยรู้สึกแบบนี้
Saya wanted to stay, but I thought we could go to Rusu for help. I was sure he would know what to do.
แล้วก็เขาก็รู้ว่าจะไปทำอะไร หมายถึงจะไปหาของที่ไหนเหรอ
Something was not right in the woods.
มีบางอย่างที่ดูแปลกบนภูเขา อ๋อ เหมือนโรคระบาดมันมาจากด้านบนนั่นเอง
I had never seen Rusu so worried.
อืม ข้าไม่เคยเห็นคนลูซู
He sent us back to the village,
แบบกังวลขนาดนี้มาก่อน
and I knew we were alone.
แล้วก็ไปเลยเหรอ เกิดอะไรขึ้นล่ะ ทีเนี้ย
I was all that Benny and Saya had left. I had to protect them.
อืม อันนี้คือผมขี้เกียจพากย์แล้ว <laughs> ผมกำลัง สะเทือนใจจากเมื่อกี้อยู่ อันนี้คือผมจะติดตามในเรื่องไปเฉยๆนะ แต่หน้าน้องแบบหน้าหยิกแก้มมากเลย อะไรโหขโมยของกิน อร่อยเลยอันนี้ คุกกี้เหรอ อยู่ๆก็มีแบบว่า เขาเรียกอะไร อาเพศ อาเพศเกิดขึ้นครับ แล้วสาเหตุน่าจะมาจากภูเขาด้านบน หลังจากนั้นทาโร่ก็แบบพยายามจะช่วยทุกคนนะครับ ออกหา
It happened the next morning.
ของป่า <laughs> แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นตอนเช้าระหว่างที่กำลังดักไซอยู่ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มาแล้ว เอ้า มีแสงไฟประหลาด ทาโร่บอกว่านี่มันแปลกแน่นอน แล้วก็ระเบิดไปเลยครับ ไหวไหมเนี่ย โอ้ my goodness วิญญาณออกเลยเหรอ
The explosion from the mountain shrine covered the land in darkness.
การระเบิดจากภูเขาทำให้สิ่งชั่วร้ายแบบว่าปกคลุมไปทั่วเลยนะครับ เอ้า ตื่นเลย อันนี้น่าจะเป็นตอนที่เขาเรียกหาไซย่ากับเบนิใช่ไหม เด็กสองคน
Oh no. No.
นี่ไง หาน้องไม่เจอ น้องก็หาทาโร่ไม่เจอ
Benny!
เบนิ
Saya!
ไซย่า
Where are you?
ไปอยู่ใส่กันเนี่ย เราก็ตามหาจนมาเจอตรงนี้ครับ โอ้โห ทุกที่ที่เราไปก็คือทาโร่ไปเหยียบมาหมดแล้ว อุ๊ย ตะเกียงหาย อุ๊ย เจ็บขา ฮัลโหล อ๋อ แล้วมันก็ฉวย ฉวยเอา
It lasted for days.
ของ <laughs> แล้วก็เหมือนจะเป็นเศษเสี้ยวเนาะ
I searched everywhere for them.
แล้วก็เป็นเวลาหลายวันเลยที่หาแบบเด็กๆไม่เจอ จนสิ้นหวังมาก เอ้ย สิ้น สิ้นหวัง แล้วก็มาอยู่ในนี้เหรอ
I was their older brother.
ข้าเป็นพี่ชายของพวกเขาแต่ข้าปกป้องพวกเขาไม่ได้เลย
I was supposed to protect them.
รู้สึก คงรู้สึกแย่มากๆอ่ะ หาน้องไม่เจอสองคน
Even now,
จนกระทั่งตอน นี้
it's hard to forgive myself.
ข้าก็ไม่ให้อภัยตัวเอง
Taro,
ทาโร่
the children know how much you care for them.
เด็กๆรู้ว่าทาโร่เป็นห่วงมากแค่ ไหน
What happened in the village wasn't your fault.
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับหมู่บ้านนะ ไม่ใช่ฝีมือของทา
You will always be their older brother, and they still need you.
โร่ โอ้ยเด็กๆมาแล้วอ่ะ ต้องมาปลอบแล้วแหละ ไม่ไหวแล้ว เจอแล้ว โอ้ยดีใจด้วยนะครับ ดีใจกับเราด้วย ว้าว สวยอะฉากเนี้ย ดีเลยอะ อ้าว ต้องไป แล้วเหรอ
I'm sorry, Kena.
ขอโทษนะคีน่า เคน่านี่หว่า
They can't take you to the mountain shrine.
อ๋อ ก็คือจะไปกับพี่แล้ว แบบพาไปส่งที่ภูเขาไม่ได้แล้ว
It's okay.
ตอนแรกเขาดิวกันไว้ว่าจะไปส่งที่ยอด ภูเขา
You have to go now.
<laughs> ไม่เป็นไร ข้ารู้ว่าพวกเธอต้องไปแล้ว มีสู่สุคตินะครับทุกคน จะร้องไห้ ดนตรีก็บิ้วเหลือเกิน โอเคครับ ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จ ผมพนมมือเลยนะโมตัสสะ สุดยอดอะฉากนี้ ว้าว cinematic สุดๆ เอาได้รับหน้ากากของทาโร่มา ตรงนี้เลยเหรอ <laughs> นี่ cutscene นะ โอเคครับ เรียบร้อย ไปไหนต่อละทีนี้เรา ไม่มีอะไรทำแล้วอะ <laughs> ว้าว โล่งใจสุดๆอะ ก่อนอื่นเราต้องดู map นะ เคารพทาโร่นะครับ ต้องนั่งสมาธิตรงนี้ จัดไปเลย อันนี้เราจะได้ของคืนมา <laughs> ชิง เอามาให้หมดเลย โอ้โห สถานที่นี้จะอยู่ในความทรงจำเราตลอดไป เพราะว่าโหดมาก <laughs> โดนกระทืบไปตั้งหลายรอบ โอเค ไปต่อดีกว่าเรา ก่อนอื่นนะครับผม <laughs> ทำการอัปเกรดก่อน โอ้แต้มนี่มีเจ็ดร้อยอะทุกคน อันนี้คืออะไรอะ สามารถกระโดดแล้วก็ตีได้เลย เอ้ย อันนี้เราชอบกระโดดแล้วตี เราไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบกดวิ่งเท่าไหร่ อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ ถ้าแพรรี่ได้ตรงจังหวะกดตีอีกทีนึงก็คือกวาดเลย เอานี้ดีกว่า เพิ่มโล่ครับ เออ จะได้โล่เยอะๆ แล้วก็อันนี้อะไรอะ ยิงธนูได้ห้าลูกแบบไม่ต้องชาร์จ เฮ้ย น่าสนใจนะ เอาดิ รออะไรอะ สามร้อยครับ <laughs> รวยรวยบอกเลยว่ารวย ไอเนี้ยเท่าไหร่ โอ้ไอเนี้ยน่าใช้กดมาเลย ชอบ เอ้ย อันนี้อะไรอะ เฮ้ย สามร้อยเหมือนกัน ปึ๊บ พอมาสามารถใช้น้องล็อตไป <laughs> เอาไปก่อกวนได้เลย ชอบอะ มันเอานี้ก่อนละกัน มาเลยกระโดดแล้วตี ชอบ skill ธนูก็มีนะครับ ว้าว แบบ cutscene โอ้ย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 แรงด้วย ไว้ตีบอสนี่น่าจะเจ็บน่าดูท่านี้ รอก่อน สองร้อย mark ไว้ <laughs> มาต่อไปเราต้องไปที่ไหนกันอะ ออกไปตรงนี้เลยกับหมู่บ้านครับทุกคน ฉะนั้น หาเตา หากระถางธูปตรงนี้ก่อน อยู่ตรงไหนนะผมลืม อยู่ตรงนี้มันน่าจะอยู่ด้านหลังเรา ใช่ไหม เนี่ยเดินไปตรงนี้ก็น่าจะเจอแล้วครับ คิดว่านะ ผมลืมอะ <laughs> อุ้ย เสียงอะไร อ๋อนี่ไง อยู่ตรงนี้ teleport ครับผม ไปตรงหมู่บ้านเลย กลางหมู่บ้าน อุ้ย ตกใจทำไมหมู่บ้านมืดจัง <laughs> เฮ้ย อย่าบอกว่าหลอดเลือดเราเพิ่มมานะเมื่อกี้ ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค ใส่ของให้น้องดีกว่า มีลูกสนหนึ่งอัน มีกวางด้วย <laughs> มีทาโร่ด้วย เอาไป แล้วก็ นี่หน้ากากทาโร่ หน้ากากพี่น้องอีก โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กี่อันแล้วเนี่ย แต่ชุดเรามีชุดเดียวอะ แย่มาก <laughs> โอเค ไปครับ ไปหาทาโร่ เอ๊ะ อันนี้เรายิงได้ไหม ก่อนหน้านี้เรายิงไม่ได้ เอา ไม่ได้นี่วะ ไม่เป็นไร <laughs> หรือจะมีอะไร เรามาแล้วครับผม กลับมาที่เดิม มาสักการะ อุ๊ย มีไฟขึ้นแล้ว เราไปไหนได้เนี่ย มันต้องทำอะไรได้สักอย่าง ใช้งานรูปแกะสลักบนแท่นบูชา แห่งหน้ากากเพื่อทดสอบความสามารถของคุณ การเชี่ยวชาญการทดสอบสามารถปลดล็อกเครื่องรางชุดใหม่แล้วก็หมวกรอต เอ้า งี้ก็แจ่มเลยดิ โอ้โห เราต้องไปคุยกับ อ่า คุณลุงคนนี้ใช่ไหมเนี่ย มา
Taro rests with his siblings now.
ทาโร่ได้ พักผ่อน แล้วก็
I imagine the corruption in the forest has cleared as well.
อ่าข้าหวัง ว่า ป่าจะได้ถูกชำระล้างเหมือน กัน
I know it was time for Benny and Saya to move on with their brother, but
อ่าข้ารู้ ว่าเบนิซายาต้องไป
the forest won't be the same without them.
แต่ป่าจะต่างไปถ้าไม่มีพวกเขา
It's natural to build a connection with the spirits we know.
อืม เป็นเรื่องธรรมดาที่รู้สึกผูกพันกับวิญญาณ
We give up a part of ourselves
อืม
when they move on.
เราสูญเสียความเป็นตัวเราไป
The bond still remains.
แต่สายสัมพันธ์มันก็ยังคงอยู่
The path of a spirit guide is a lonely one.
หนทางของผู้นำวิญญาณมีแต่ความโดดเดี่ยว โอ้โห ฟังแล้วดูเศร้าแฮะ
There is still work to be done if you wish to reach the mountain shrine.
ยังมีงานเหลืออีก หากเจ้าอยากไปแท่นบูชาบนภูเขา
A skilled woodsmith once lived in our village and built structures beyond anyone's imagination.
อ๋อ มีช่างไม้ที่แบบว่าเก่งมากๆ เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ครับ แล้วก็สามารถสร้างของได้
Search the fields beyond the storehouse for her troubled spirit.
ตามหาวิญญาณ ที่ทุกข์ทรมานของ เธออยู่ใกล้ๆทุ่งนา โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ คนต่อไป เอ้า คนนี้เป็นคนส่ง quest ให้เราเหรอเนี่ย <laughs> อย่างนี้นี่เอง เฮ้ย ไหนขอดูหน่อย ต้องไปตรงไหนเนี่ย ตรงไปแล้วเลี้ยว เลี้ยวไหนไม่รู้ เฮ้ย ตรงนี้มันจะยิงได้เลย มันมีแสงอะ ไม่เป็นไร มาเราไปคุยกับเขาแล้วก็ไปกันต่อดีกว่าครับ อืม ต้องเลี้ยวไปตรงนี้ วิญญาณที่ทุกข์ทรมาน อ๋อ นี่ไงต้องใส่หน้ากาก โอ้โห เราจะไปเลยดีไหม <laughs> รออะไรล่ะครับ จัดเลย จุวิง เมื่อกี้ทาโร่นะ อุ้ยอุ้ย แตก แตก อันนี้เป็นแมปใหม่ ทาโร่ไปแล้ว อันนี้ตามหาวิญญาณที่ทุกข์ทรมานของช่างไม้ <laughs> ใช่ไหม เข้าใจถูกใช่ไหม อุ๊ย ตกใจนึกว่าจะตก ฉากสวยเหมือนกันนะเนี่ย หรือว่าผมจะจบ part ไว้เพียงเท่านี้ดี ไว้แบบว่าเอาไว้ อี พี หน้า เพราะว่ามันดูใหญ่ใหญ่ น่าใช้เวลานาน <laughs> โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เลยนะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงท้ายคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะ ไม่ว่าผมจะลงคลิปช้าขนาดไหนนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับผม ฝากไปดูคลิปอื่นๆของช่องด้วยนะครับ บายบาย